Art ง่ายๆ สไตล์คำนางทำคลิปวิดีโอเป็นแอนิเมชันไปที่ CapCut แล้วไปเลือกแก้ไขเข้าโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกวิดีโอต้นฉบับเข้าไปเพิ่มเข้าไปในโปรเจกต์ จากนั้นจิ้มไปที่คลิปวิดีโอ แล้วไปเลือกสไตล์ เลื่อนไปเลือกสไตล์นะคะ จากนั้นก็จะเห็นเป็นสไตล์เยอะแยะเลย แต่ว่าใช้ไม่ได้ เลื่อนไปตัวที่เรียกว่าอนิเมะ สาม ดี นะคะ เราจะได้อนิเมะ สาม ดี เท่านั้น จากนั้นก็จิ้มรอผลการประมวล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็จะได้คลิปกาตูนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไร แล้วก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้คำนางจะเลือกหาเสียงเพลงเอฟเฟกต์เข้าไปนะคะ เพื่อให้มีสีสันกับคลิปวิดีโอของคำนางนั่นเอง พอเลือกได้แล้วนะคะ เลือกเสียงที่เราต้องการได้แล้ว คำนางก็จะไปเลือกเอฟเฟกต์อีกค่ะ จิ้มไปที่คำว่าเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพ เอฟเฟกต์รูปภาพนั่นเองนะคะ ว่าเราจะต้องการแบบไหนนะคะ อ่า เลือกได้เลยนะคะ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ลองจิ้มดูแบบนี้เราชอบหรือเปล่า แบบนี้เราชอบไหม ถูกใจเราหรือเปล่านะคะ และเข้ากับคอนเทนต์เราหรือเปล่า ก็ลองเลือกดูนะคะ ณ จุดๆนี้ก็จะมีแบบรายเดือนด้วย ถ้าต้องการใช้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็สามารถสมัครรายเดือนได้ในโปรแกรมนี้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคำนางก็จะเลือกไป จะได้ตัวนี้ค่ะ ตัวสีนี่สีลุงฟุ้งฟิงนะคะ จากนั้นก็พอเราเลือกได้แล้วก็เลื่อนนะคะ ลากไปจนสุดคลิปเลย เห็นไหมคะ ลากไปให้สุดคลิปแล้วก็ลองฟังดูลองเล่นดูนะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็ไปจิ้มที่บันทึกนะคะ ลูกศรข้างบนขวามือนะคะ ก็โหลดเข้าในเครื่องเราให้เรียบร้อยเลย จากนั้นก็เสร็จสิ้นค่ะ ก็จะได้คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดติดตามไว้เลยจ้า